สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
อ่า ขอชื่อเล่นหน่อยครับ คุณ
ออสค่ะ
อ่า คุณออสนะครับ อ่ะ ถามหน่อย คุณออสเนี่ย อยู่ดีๆ ทำไมถึงสนใจธุรกิจขาย ebay Amazon เอาตรงนี้ก่อน ยังไม่รู้จักโอ๊ตก่อน อ่ะ ถูกไหม
อืมคืออยากหาอะไรทำที่แบบทำที่บ้านได้อะค่ะเพราะว่ามันมีความจำเป็นทางครอบครัวเนาะต้องแบบต้องออกจากงานแล้วก็ต้องต้องหารายได้เสริมอะ
อืม อ่าหารายได้ อืม
คือเคยเคยทำงานประจำแล้วก็มีรายได้เดือนละหลายๆหมื่น
อืม
แล้วก็พอมาอยู่ต่างจังหวัดอะเข้าใจแหละว่าอืมค่าใช้จ่ายมันไม่ไม่ได้เยอะแต่ว่าเราก็ต้องมีรายได้เนาะ
น้อยกว่า อ่า โอเค
ก็เลยสนใจที่จะมาขาย
อันนี้พูดหน่อยขอหน่อยนะครับเพราะ
ของออนไลน์แต่ว่าคือ
เพราะ อ่า นิดนึง
ค่ะ
ขอหน่อย พูดตรงๆเลยนะ ยุคนี้นะ ข้าวยากหมากแพงไหม
มาก
<laughs> นิดนึง คุณว่าข้าวยากหมากแพงไหม
มาก
เนอะ หมู ไก่ ไข่
คือตอนนี้แบบอะไรก็แพงแต่ว่ารายได้เท่าเดิม
โอ้ยแต่คุณ
หรือน้อยกว่าเดิม
แต่ที่โอ๊ตพูดไงจำได้ไหม ถ้าขึ้นค่าแรงก็เป็นไงอีก
ก็ของก็แพง double ขึ้นไปอีก
ถูก เพราะค่าแรงเป็นต้นทุนของการผลิตสินค้า บางคนพูดง่ายนะ ทำไมไม่ขึ้นค่าแรง ผมว่าถ้าขึ้นค่าแรงอ่ะ ข้าวแม่งขึ้นอีกสิบบาท สิบห้าบาทนะ
จริงแค่นี้ก็จะตายอยู่แล้ว
เออ อย่าขึ้นเลยค่าแรงอ่ะ แต่สิ่งที่เรากำลังทำอยู่นี่แหละ อ่ะ เสร็จแล้ว อ่ะ พอคุณกำลังสนใจ คุณก็ต้องหาข้อมูลแหละ ถูกไหม ทำไมไม่ทำเองทำไมไม่ทำเอง
ถูก ทำไมไม่ทำเองมัน
ทำไมต้องเรียน
มันไปไม่ถูกเนาะถ้าถ้าถ้าทำเองอ่ะ
ความคิดคุณเพราะคุณมาเรียนถูกป่ะ คุณหาที่เรียนยังไม่ต้องเจอโอ๊ตก่อน แต่ทำไมคุณว่าฉันต้องเรียน ฉันไม่อยากทำเอง
โอ้มันช้าดิ <laughs> มัวแต่งมอ่ะมัวแต่งมมัน
อ่า
มันต้องมีคนที่แบบทำแล้วประสบความสำเร็จอ่ะมันมีแล้วมันมีเยอะด้วยนะไปดูสิใน YouTube ไปเยอะแยะเลย
อืม แต่เขาไม่สอนเหรอ แต่ที่นี่สอน
เขาเขาก็สอนเขาก็สอนแต่ว่าบางทีมันมันไม่ค่อยเข้าใจอ่ะแล้วก็แบบบางคนก็โอ้โหแบบเทคนิคเยอะแยะมากมายอะไรเงี้ยแต่แบบ
<laughs> อืม อืม
ที่ที่สนใจมาเรียนคุณโอ๊ตคือเขาพูดตรงๆดีเนาะแล้วก็เข้าใจง่ายถึงแม้บางครั้ง
ดุไหมดุไหมเมื่อกี้คุยกันบางช่วงดุไหม
กุ กุ กุเออมีมีดุบ้างครูหัวร้อนบ้างหัวร้อนบ้างบางทีอะไรเงี้ย
<laughs> อ่า อ่า ก่อนนิดนึงเนี่ย
เออแต่ก็แบบ
พอจบจบแล้วก็จบกัน ใช่ไหม
อืม
อ่า ก็คือเห็นโอ๊ตใน
แต่เราเข้าใจนะเออเราเข้าใจแหละเพราะว่าสอนมาแบบบางทีมันก็ต้องเจอคำถามหลายๆหลายๆครั้งแบบนี้
โอเค อ่า
ซ้ำๆอะไรอย่างนี้ใช่ไหม
เพราะฉะนั้นพอเหมือนแบบดูรีวิวโอ๊ตก็เลยสนใจ ก็เลยมาคุยกันก่อน
ใช่อุ๊ยจริงๆอ่ะไม่ได้ดูคุณโอ๊ตคนแรกนะดูมาหลายเจ้าแล้วดูมาหลายเจ้าแล้วอืม
ถูกป่ะ อ่าฮะ อ่า โอเค ไม่ต้องพูดถึงเจ้าอื่นแล้วกัน
จริงๆเอาดูมาหลายเจ้าแล้ว
ไม่ต้องพูดเจ้าอื่นนะ อ่า เสร็จแล้ว เอางี้ก่อน ของเราอะครั้งแรกเรามีแบบเหมือนคุยกันก่อน ดูตัวอย่าง แถมยังมีเรียนฟรีด้วย
ใช่
อ่า นิดนึงก่อน ก่อนที่สมมติอ่ะดูรีวิวมาเถอะ แต่ก่อนที่ตัดสินใจแบบสนใจเรียนอะไรเงี้ย ความคาดหวังเป็นยังไง
คาดหวัง คือไม่ ไม่ได้คาดหวังกับครูนะคาดหวังกับตัวเองมากกว่า
คือยังไม่ได้คุยกันนะแต่คิดว่าฉันจะเรียนที่เนี่ย แต่ความคาดหวังว่าที่จะเรียนน่าจะได้อะไรไปบ้าง
ใช่ ได้ มันต้องได้อยู่แล้ว เพราะว่า
อ่า
ดูจากที่คุณโอ๊ต เอ่อ ลงใน YouTube เนาะ แล้วก็แบบ เฮ้ย มีคนมาเรียนกับเขาจริงว่ะ แล้วเขาก็สอนมานานแล้วด้วย
สิบกว่าปีครับ
ใช่ เขาก็สอนมานานแล้วเพราะฉะนั้นแบบ
จะยี่สิบปีแล้ว แก่แล้วเนี่ย
มันน่าจะ มันน่าจะ มันน่าจะโอเคแหละ มัน เขา เขาต้องมีประสบการณ์เยอะอยู่แหละ มันถึงมี
อ่า
เขาถึงอยู่ได้ยั้งยืนยงขนาดนี้ใช่ไหม
ไม่ไม่แล้วคิดว่าจะได้อะไร ความคาดหวังคิดว่าอยากจะได้อะไร คิดว่าจะได้อะไรจากคอร์สนี้
ฉันจะต้องขายได้ ฉันจะต้องมีรายได้ <chuckles>
อ่า โอเค โอเค พอได้สัมผัสคุยกันและเรียนวันนี้เป็น part หนึ่ง เรายังไม่ได้ไปคุย keyword เรายังไม่ได้ลงขาย แต่นั่นแหละความสำคัญอีกส่วนหนึ่งก็คือเรื่องการหาสินค้าถูกไหม ไอเดียสินค้าถูกไหม
ใช่
หลังจากสัมผัสกันแล้วเต็มเต็มคลาสหนึ่งครับ
ใช่
ถามว่าสิ่งที่คาดหวังแต่แรก ผมเชื่อว่าคนขายของก็ต้องอยากได้แบบฉันอยากรู้จะขายอะไรดีถูกไหม
ถูก
สิ่งที่คาดหวังตั้งแต่แรกกับ part หนึ่งเนี่ยชั่วโมงกว่าๆเนี่ย วันนี้หนักเหมือนกันนะเนี่ย ขนาดว่าบอกว่าเราจะจบกันเร็วๆแล้วนะ
ใช่
ยังล่อไปชั่วโมงครึ่งนะ ไม่รวมคุยกันนะ
สี่ทุ่มแล้วนะ สี่ทุ่มแล้วนะ <chuckles>
สิ่งที่คาดหวังได้มากกว่าเท่ากับหรือน้อยกว่าที่หวังในคลาสนี้ เฉพาะ part หนึ่งหาของ keyword ยังไม่ได้พูดด้วย
อืม
ยังไม่ได้ลงของด้วย เอา เพราะว่าในหัวใจทุกคนมือใหม่ก็อยากได้แบบฉันจะขายอะไรดีอยู่แล้ว
เอาอย่างงี้ ถามว่า
อืม
เอ่อ ได้ ได้ตามคาดหวัง ได้ตามที่คาดหวัง แต่ถ้าคุณไม่เคยเรียนกับคุณโอ๊ตมาก่อน แนะนำว่าคุณควรจะไปดูใน YouTube แล้วก็ดูมันเข้าไป ดูที่เขาลงอะ ดูแล้วซ้ำ ๆ แล้วคุณจะเกิดไอเดีย แล้วพอมาเรียนจริง ๆ อะ คุณจะเข้าใจมากขึ้น เร็วขึ้น เอางี้ดีกว่า เร็วขึ้น
อืม ไม่ไม่แต่นั่นเนี่ยนะโอเคตรงนั้นเข้าใจ แต่ว่าถามไงว่า สิ่งที่คิดไว้ว่าฉันจะได้อะไรอะกับวันนี้ที่เราคุยกันเนี่ย มันมันมันพอดีมันน้อยมันมาก
ใช่มันมันแมตช์
ความคาดหวัง
มันแมตช์กับความต้องการของออสนะ
อ๋อ ก็คือพอดีพอดีเลยเพราะว่าเราเก็บข้อมูลมาเยอะด้วย
มันแมตช์กับสิ่งที่ออสบอกไว้ ใช่ ๆ เพราะออส ออสบอกแล้วไงว่าออสอะดูคุณโอ๊ตมาเกือบ
อืม
เกือบทุกคลิปอะ
อืม กี่เดือนละ กี่ปี
ไม่ ๆ ประมาณ สอง เดือนได้
โหย
ประมาณ สองเดือนได้
แปลว่าเวลาทำงานที่บ้านนี่คือแบบนั่งนั่ง
ก็เปิด
ว่างๆไม่ทำไม่มี
ก็เปิดไปเปิดไป
ก็ดูเพลินเลย
ใช่ ก็เปิดฟังไปมั่งอะไรมั่ง
โดนโดนกล่อมอะว่างั้นน่ะโดนกล่อมจนแบบฉันต้องติดต่อเขาแล้วเหรอ
อุ๊ย ไม่ใช่โดนกล่อม คือเราก็เก็บข้อมูล เพราะเราไม่ได้ดูครูคนเดียว บอกแล้วเราไม่ได้ดูครูคนเดียว
อ่า
เราก็หาข้อมูลจากที่อื่นที่อื่นมาด้วย
อ๋อโอเคโอเค
แต่ที่เลือกเรียนคุณโอ๊ต เพราะคิดว่า เฮ้ย เขาทำมานาน แล้วเขาน่าจะแบบ เขาน่าจะช่วยเราได้อะเขาน่าจะช่วยเราได้จริง
อ่า อย่างนั้นถามเลย คิดว่าวันนี้ที่เราคุยกันเนี่ย พอจะเห็นอนาคตลางๆไหม แสงสว่างที่ปลายอุโมงค์พอเห็นไหม
พอจะเห็นแต่แต่เราต้องขยันด้วยนะ แต่เราต้องขยันด้วยเราจะไปพึ่งคนอย่างเดียวไม่ได้
เอาไอ้นั้นมันต้องทำอยู่แล้วคนเราอะทุกอย่างหาตังค์ต้องขยันอยู่แล้ว ยิ่งยุคนี้นะข้าวยากหมากแพงไม่ขยันไม่ได้แล้ว ถูกไหม อ่าแต่ถามว่าถ้าเกิดเราทำได้เนี่ยคุณว่าอยู่เมืองไทยสบายเลยปะแม้จะข้าวยากหมากแพง
ถูก จริง
จริงไหม
จริงคืออยู่บ้านเฉยๆก็ได้อะอยู่บ้านทำงานที่บ้านก็ได้แบบอืม
เออ ไอ้ไอ้นี้ขอหน่อยคุณไม่ต้องพูดก็ได้ ปกติผมนะ ผมพูดเลยผมเป็นคนใต้ สมัยก่อนนะผมก็ต้องเลือกประชาธิปัตย์ถูกปะ
ค่ะ
เสร็จ มีช่วงหนึ่งทักษิณมา อ่ะ เราก็ยังอยู่ฝั่งประชาธิปัตย์ เราก็มองว่าทักษิณเก่งอ่ะ แต่เขาก็อาจจะมีลูกน้องโกงอะไรประมาณเนี้ย ก็ไม่ค่อยชอบ เท่าไหร่ อ่ะ เสร็จ แต่ก็ยอมรับว่าเขาหาเงินเก่ง แต่ยุคนี้พูดตรงๆ
ค่ะ
ไม่โกง แต่หาเงินไม่เก่งว่ะ มีแต่กู้อ่ะ
<chuckles>
อ่ะพูดตรงๆเลยอ่ะ ใครฟังคลิปนี้กล้าพูดแต่จริงอ่ะ เรื่องจริงอ่ะกู้อย่างเดียวเลยอ่ะ
อืม
อ่ะพูดตรงๆอ่ะ แล้วยิ่งเข้าปีนี้แบบ อื้อหือ เข้ายากหมากแพงคุณ แต่ที่วอยพูดอ่ะ วอยมันก็เสื้อแดงแหละ ผม ผมฟังแล้วแบบแม่งกูแบบ อื้อหือ โดนมากเลย เขาพูดว่า รัฐบาลอย่าหวังแต่ทำให้ของมันถูกเพื่อให้มันเลี้ยงประชาชน สิ่งที่คุณต้องทำคือทำให้ประชาชนรวย และของมันจะไม่แพงเลย ถามว่า
ใช่
ถ้าคุณขายแล้วมีรายมีกำไรเลยจาก eBay นะ อยู่บ้านนอกอย่างเงี้ย เดือนละ ห้าหมื่น บาท ถามว่าหมู สามร้อย แพงไหม
ไม่
มันพูดถูกว่ะ แม่งไม่ผิดเลยอะ แต่เขาไม่ได้ระบุไปว่าเพิ่มค่าแรง
อืม
เพราะผมก็ไม่เห็นด้วยกับการเพิ่มค่าแรง แต่ผมเห็นด้วยกับคำว่าหารายได้ช่องทางที่สอง
ใช่
ช่องทางที่สาม นั่นคือคำตอบ
คุณต้องหารายได้เพิ่มถ้าคุณ
ไม่ใช่หวังจะแบบให้แบบ
ถ้าคุณรู้ตัวว่าคุณมีค่าใช้
ไม่หวังจะแบบว่าทำงานเท่าเดิมแต่ขึ้นเงินเดือนให้กู
ให้
อย่างนั้นไม่ได้
ใช่ไม่ใช่คุณต้องหารายได้เสริมถ้าคุณต้องการมีเงินใช้จ่ายมากขึ้นน่ะ
ถูก
คุณต้องทำอย่างเพิ่มคุณทำอย่างเดียวไม่พอไม่พอกินสมัยเนี้ย
แต่รัฐไม่เห็นตรงนี้ไง รัฐเห็นแต่แบบจะแบบแบบนี้ลดราคาไก่อย่างเงี้ย
เอาจริงนะเอาบ้านนอกนะทุกคนมีสองอาชีพอยู่บ้านนอกอย่างเงี้ยไม่ได้อยู่ใน
อ๋ออ๋อใช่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  ใช่ใช่ ที่ระนองนะ ที่ระนอง ซ่อมมอเตอร์ไซค์เว้ย แต่แบบพอมีหน้าแบบที่มันไม่มีคนซ่อมใช่ป่ะ เขาไปเก็บทุเรียน
ค่ะ
หน้าทุเรียนเขาไปเก็บทุเรียน
อืม ใช่
แล้วก็มาซ่อมมอเตอร์ไซค์ วันนี้บอกเออโทรไปซื้อไหม อ๋อไม่อยู่ อยู่สวน แต่ต่างจังหวัดมันได้ได้สวนผลไม้สวนทุเรียนไง
อืม ใช่ แต่แบบว่าบอกเลยนะคนที่เนี่ยมีสองอาชีพทุกคนทำงานกลางวันทำงานอบตทำงานเทศบาล
ใช่ใช่ อืม อ่า
แล้วก็มาส่งของขายเสื้อผ้าขายน้ำพริกขายแบบ
อ๋อ อ๋อ เดี๋ยวนี้จะ
ทุกคนทุกคนมีสองอาชีพ
แต่นี้เนี่ยต่างจังหวัดก็เริ่มเห็นคุณค่าของการขายออนไลน์ในเมืองไทยแล้ว แต่นั่นแหละเราเรามองไปต่างประเทศกันเนอะ
ใช่คือคือออมไม่เอาจริงออมออมไม่มองขาย
นะฮะ
Shopee Lazada เลยนะออมไม่มองเลยเพราะว่า พอรู้ว่าอีกหน่อยตลาดเมืองไทยมันก็ตัน
ไม่หรอกคนไทยอ่ะมันชอบไป red ocean ไง แต่ว่าเห็นไหมวันนี้โอ๊ตโอ๊ตไม่ได้คุยถึงตลาด red ocean กับคุณออสเลยนะ
คือแบบ
เราไปเหมือนตลาดสร้างมูลค่านะคุณออส
ใช่ใช่คือแบบอ๋อไม่อ๋อถึงบอกว่าอ๋อไม่ขาย Shopee Lazada เพราะว่าพวกนั้นอ่ะมันให้มันต้องจ่ายเงินค่ายิง ad ต้องแบบ
คือมันได้กำไรแหละแต่คุณออสนะ
ต้องทำแคมเปญนู่นนี่นั่น
ประเด็นคือสมมตินะ อาจจะได้กำไรกล่องละสิบบาท คุณออสต้องส่งวันละร้อยกล่องถึงได้ตังค์พันหนึ่งแต่ eBay ของเราอ่ะเผลอๆวันละสามกล่องก็ได้พันหนึ่งแล้วนะ
เอาจริงๆนะอยู่บ้านนอกอะกล่องเดียวสามร้อยก็พอกินแล้วนะ
โอ้ยน้อยไปคุณหมูแม่งยังสองร้อยห้าสิบเลย
ก็อย่าไปกินหมูสิก็อย่างที่เขาบอกไงก็อย่าไปกินหมู
โอ้โหไก่ก็ขึ้น ไข่ไม่ขึ้นเหรอ ขึ้นหมดแล้ว
ก็อย่าไป
เนี่ยเดี๋ยวแก๊สก็ขึ้น
กินผักกินหญ้าไปอยู่บ้านนอกก็กินผักกินหญ้าไป
ฮะ อ๋อ โอเค โอเค นะ นิดนึงแหละ ขอกัดหน่อยไม่ไหวไว้ช่วงนี้แม่งทนไม่ไหวจริงๆ อ่ะ สรุปนะฮะ happy เออ
กลับไปเยอะ
ถามอีกเรื่องนึงหน่อย ก่อนก่อนก่อนไอ้นี่คือก่อนก่อนที่จะมาสอบถามโอ๊ตอะโอ๊ตก็บอกว่า เฮ้ย เราอยู่ต่างจังหวัดเราอยู่ไกลกัน เอ่อ โอ๊ตสะดวกออนไลน์
ค่ะ
มันไม่ต้องเดินทางเมื่อไหร่ก็ได้ แต่โอ๊ตก็แนะนำว่า Skype ครั้งแรกอะโอ๊ตเชื่อว่ายังไม่ได้โหลดโปรแกรมไม่ได้สมัคร พอได้ยินว่าเออ Skype เนี่ยความคิดแรกเลย ฉันจะเรียนรู้เรื่องเปล่าวะ คิดยังไง
ใช่อ๋อก็คิดเหมือนกันว่าเอ๊ะจะเรียนรู้เรื่องเปล่า
เออ ใช่ไหมใช่ไหม
เคยเคยแต่ประชุมประชุมผ่านออนไลน์แต่เอาจริงออสก็สอนหนังสือเด็กออนไลน์เหมือนกันนะ
สงสัยไหม สอนด้วยโปรแกรมซูมมาดิ
สอนหนังสือเด็กออนไลน์ ใช่แต่ว่า ใช่สอนผ่านซูมค่ะ
ไม่หรอกซูมโอ๊ตตั้งห้องไม่เป็น
ก็
โอ๊ตตั้งห้องไม่เป็นโอ๊ตก็บอกว่าถ้าใครจะ
สอนผ่านซูม แต่แต่ซูมมัน
ให้
มันจำกัดเวลา
อย่างนี้ อ๋อ แต่โอ๊ตก็บอกนะ ถ้าใครจะให้โอ๊ตสอนซูมนะ ได้มีโปรแกรมแต่คุณต้องตั้งห้องให้โอ๊ตแล้วก็ส่งลิงก์มา แล้วคุณก็บริหารห้องไป ก็ได้
แต่แต่เอาว่าซูมไม่ดี
เอาเหรอ
ซูมมันจำกัดเวลาไง
อ่ะ เอาจริงดิ
ถ้าอยากจะได้นี่ก็ต้องซื้อเพิ่มต้องซื้อเพิ่มเป็นพรีเมียมพรีเมียมเพิ่ม
อื ม โอ้ย Skype นี่แจ่มเลยอย่างเงี้ยอ่ะอย่างงั้น พอเรามาสัมผัส Skype แล้วอ่ะคุณคุณออสบอกหน่อยมันมันดีไหมอ่ะ สำหรับคนเรียนทางไกลอย่างเงี้ย
มันดีถ้าดุน้อยลง
ฮะ อะไรนะ
มันดีถ้ากูดุน้อยลง
<laughs> ไม่เกี่ยวดิหมายถึงใช้ Skype
ไม่ไม่ยากสกายใช้ง่ายค่ะ
เออใช่ไหม โทรหากันปุ๊บแชร์หน้าจอปบเลยรู้เรื่องไหม
รู้เรื่อง
ใช่ไหมนะฮะ เพราะฉะนั้นนี่แหละอยากถามแหละ เพราะว่าบางคนเหมือนคุณแหละว่าแบบครั้งแรกเอ้ย Skype คืออะไรวะ ยากเปล่าวะ ผมบอกเลยแม่งโคตรง่าย ง่ายกว่าซูมอีกไม่ต้องตั้งห้อง
อาจจะเพราะว่า อาจจะเพราะว่าออสออสใช้ประชุมใช้อะไรผ่านสกายผ่านอะไรเงี้ยออสก็เลยรู้สึกชินกับมันนะคะ
เอาเหรอ เคยใช้ก่อนอยู่แล้วเหรอ
ใช่ใช้ Skype มาก่อนอยู่แล้วแต่ว่าเหมือน Skype แบบบางทีบางครั้งมันก็สัญญาณไม่ดีแต่ว่าตอนนี้อาจจะปรับปรุงแล้วมันมันดีขึ้นเยอะ
ไม่หรอกผมผมว่าเรื่องอินเทอร์เน็ตด้วยแหละความเร็ว
อาจจะใช่อาจจะใช่
ใช่ไหมเพราะเดี๋ยวนี้ถึงต่างจังหวัดนะอย่างบ้านโอ๊ตที่ระนองอ่ะเน็ตก็ขนาดแบบสมัครขำๆอ่ะยังเน็ตอัพโหลดดาวน์โหลดเนี่ยเขายังให้มาห้าร้อยเลยอ่ะไม่กี่ร้อยเอง
อืม แต่ว่าอันนี้เราเรียนหน้าเราเรียนกันหน้าหน้าหน้าหนาวเนาะที่ที่ที่นี่ยังหนาวอยู่นะคะตอนเช้ายังหนาวอยู่แต่ว่าไม่แน่ใจว่าหน้าฝนเนี่ยมันจะโอเคหรือเปล่า
อื ม ไม่เป็นไรเพราะตอนนั้นเราคงเรียนเสร็จแล้วแหละมีอะไรก็ถามกันทางไลน์
เพราะว่าหน้าฝนน่ะ แบบ เออเสร็จแล้วก็ถามผ่านไลน์คือแถวนี้แบบหน้าฝนแบบไฟไฟมันจะดับบ่อยมันก็จะไม่ค่อยโอเค
อ๋อ โอเคโอเคโอเคอ่ะถ้าอย่างนั้นนะฮะโอเคมีติจริงเรื่องเดียวคือดุใช่ไหมนอกนั้นโอเคนะ
ค่ะ ครูครูหัวร้อนครูหัวร้อน
นิดนึงนะพอจบแล้วก็เพื่อนกันนะฮะมันมีบ้างแหละช่วงนั้นน่ะบางทีหงุดหงิดไงหาเมนูไม่เจออะนั่นแหละสิ่งหงุดหงิดประจำเลยอะเพราะเราไม่ได้
อืมใช่ใช่
control ไงเราไม่ได้รีโมทไง
ใช่ใช่
ใช่ไหมบางทีผมก็บอกไปทางซ้ายไปทางขวาเจอหน่อยแค่นั้นแหละอืม
ไม่งั้นคุณโอ๊ตลองใช้ไอ้นี่สิ
บางทีมันจะหงุดหงิด
AnyDesk อะ AnyDesk ที่ออสบอกอะ
อ๋อ
คุณจะ control หน้าจอได้
เห็นแล้ววันก่อนวันก่อนลงโปรแกรมแล้วแต่แบบยังใช้ไม่เป็นเดี๋ยวค่อยไปศึกษาก่อนแต่จริงๆโอ้ไม่อยาก control หรอกเพราะเราคุยกันแล้วว่าเราสอนแบบจับมือทำ
แต่จริงๆไม่ต้องหรอกใช่เพราะว่าไม่งั้นคนที่ที่เรียนก็จะไม่รู้ว่าต้องหาตรงไหน
ใช่ คือถ้าเราไปรีโมทเขาร่างกายมือเขาจะไม่จำครับแต่อย่างเงี้ยคุณคิดดูนะบางอย่างอ่ะโอ๊ตก็อย่างเมื่อกี้เห็นไหม keyword planner เห็นไหมโอ๊ตก็ให้คุณได้สัมผัสพอคุณได้สัมผัสร่างกายมันจำแล้วพอคุณมาดูคลิปอีกครั้งมันจำง่ายขึ้นไหม
ใช่มันจะง่ายขึ้น
เอออย่างนี้แหละดีแล้วให้โอ๊ตหงุดหงิดตอนหาเมนูไม่เจอก็พอละอืม
<chuckles> ขึ้นเสียงเลยนะขึ้นเสียง
อ่ะโอเคก็ขอบคุณมากที่มาให้เวลาสัมภาษณ์อีกนานเหมือนกันเลยไม่รู้ใครจะดูครบในคลิปสัมภาษณ์
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
นะฮะ
จะมีดูไหมจะมีเราไหมคุณโอ๊ตคุณโอ๊ต
แล้วเดี๋ยว อะไรนะมีคนดูไหมหรอเดี๋ยวเดี๋ยวส่งลิงก์ให้แล้วคุณก็ดูว่ามีกี่วิวแล้วกันอย่างน้อยคุณก็วิวหนึ่งอะนะ
จะมีคนเราไหม <chuckles>
อ่ะ
ได้ได้เดี๋ยวไปทำการบ้านก่อนนะ
อ่ะ อ่ะฝากไปทำการบ้านด้วยแล้วก็พอทำการบ้านส่งการบ้านเสร็จก็มานัด part keyword นะครับแล้วก็พอเข้าใจเรื่อง keyword อย่างถ่องแท้ให้ได้เหมือนคุณเจเลยนะคุณเจนี่พูดตรงๆนะก่อนเรียนโอ๊ตอะเขาขายได้ สามสี่ หมื่นพอเขาเข้าใจเรื่อง keyword เรื่องเดียวเลยนะเขายอดขาย สามแสนภายในหนึ่งเดือน
โอ้พี่เขาเทพมาก
คือแม่งแบบโหดสัตว์อะขาดไม่คือขาดเรื่องเดียวคือ keyword พอ keyword มาเติมเต็มเขาอะเขากระโดดแบบก้าวกระโดดอะสุดยอดแล้วเขาอยู่เชียงใหม่ด้วยของเยอะ
ของเยอะของแต่งบ้านเยอะ
ใช่ คือชีวิตเหมือนชีวิตเขาขาด keyword พอได้ keyword มาเติมเต็มนี่คือจบเลยอะ
อืม
ยอดแบบไปไกลเลยนะเพราะคุณก็เข้าไปกลุ่มบ้างแล้วแล้วก็เห็นแล้วว่าโอ้โหคุณเจนี่แม่ง
ใช่ใช่เอาผิดแล้วคุณเจนแบบ
โหดมาก แล้วทุกวันนี้โอ๊ตบอกเลยนะคุณนะตอนนี้เขาเข้าเดือนที่สี่แล้วนะออกทุกวันออกทุกวันวันนี้ออกสองหรือเจ็ดไม่รู้แต่มีบางวันออกหกออกสิบสองชิ้นแล้วออนเนี้ยออกทุกวันแล้วคุณเห็นแล้วว่าเราสอนเราขายกำไรยังไงระดับคุณเจโอ๊ตพูดนี้ขนาด
เทพมาก
ไอ ดี ใหม่นะ ไอ ดี ใหม่ที่โอ๊ตดูแล้วอย่างน้อยขำๆเขาต้องได้กำไรวันละพันสองพันแน่ๆในไอ
อืม
ดี ที่สองแค่เข้าเดือนที่สี่
อืม
และไม่รวม ไอดีหนึ่งนะ
โอ้ยแต่เขาก็ขายก่อนหน้านี้มาเป็นปีแล้วใช่ไหม
ไม่ไม่ นี่คือไอ ดี สอง เขาไม่ได้โพสต์ ไอ ดี หนึ่ง เขาที่เขาโชว์ในกลุ่มคือ ไอ ดี สอง ทำใหม่ แต่ ไอ ดี หนึ่ง อ่ะ เขาโชว์ครั้งแรกว่าเรียนกับโอ๊ตมาเดือนหนึ่ง เขาโชว์ว่าเขาขายได้ สามแสน กว่าภายในเดือนเดียว
อ๋อ
นั่นคือ ไอ ดี หนึ่ง เขาไม่ได้โพสต์ในกลุ่ม เขาโพสต์แค่ ไอ ดี สอง ซึ่งตอนนี้ ไอ ดี สอง เขาออกทุกวัน ไม่เคยต่ำกว่า สอง ชิ้นที่ดูมาประมาณ สิบ วันล่าสุด บางวัน สิบสอง ชิ้น บางวัน หก บางวัน เจ็ด เพราะฉะนั้นพูดเลยถ้าทำตามคำแนะนำนะครับ
อืม
แนะนำอะไรลองทำตาม แล้วเขาก็มีแจกทริคอะไรในกลุ่ม ลองเข้าไปในกลุ่มไปดู แล้วตั้งใจทำโอ๊ตการันตีเลยว่ามันสร้างรายได้ได้แน่ๆ
อืม
ขอให้ตั้งใจ เพราะโอ๊ตเชื่อว่าทุกคนเนี่ยอยากขายได้ แล้วความ แล้วความหวังของโอ๊ตนะไม่ ไม่ขออะไรมาก ขอให้คุณขายได้กำไรเท่ากับค่าเรียน ถ้าคุณทำได้ โอ๊ตถือว่าคุณคุ้มทุนแล้ว คุณได้กำไรเท่ากับค่าเรียน ถ้าคุณทำเงินมาได้ขนาดนี้ คุณจะไปต่อไม่ได้หรอ
อืมก็จริง
อย่างคุณเจนะ วันแรกที่เขาเรียนโอ๊ตแล้วโอ๊ตคุยเรื่อง keyword รู้ป่ะ แค่สอนน่ะ เขาพูดมาใน คุณลองไปดูคลิปคุณเจ ไม่รู้โอ๊ตส่งให้ยัง หรือไปหาในกลุ่ม หรือถ้าขอก็ได้ เขาพูดมาเองเลยครับว่า ผมคุ้มค่าเรียนแล้ว ในวันแรกที่เราคุยกันกับเขา
อืม
โอ้และองงงเลย แม่งไม่เคยมีใครพูดอย่างนี้เลย เขาพูดว่าเขาได้ค่าเรียนคืนแล้ว
อืม
อืม เสร็จแล้วพอหนึ่งเดือนผ่านไปเขามาโชว์
อืม
ขายได้สามแสน แต่กำไรเขาก็ประมาณหกเจ็ดหมื่น นั่นไง ได้ค่าเรียนคืนแล้ว สุดยอด แต่มันต่างกันเพราะคนใหม่บางคนยังไม่เคยขาย
อืม
มันอาจจะไปเร็วเท่าเขาไม่ได้ เพราะเขาก็มีประสบการณ์มาแล้วปีกว่า
ใช่
ๆ มันเทียบกันไม่ได้ แต่นั่นแหละ ถามว่าทุกคนปลายทางเหมือนกัน ปลายทางเหมือนกัน มันไปได้ ถ้าเรา ถ้าเรามีตัวอย่างด้วย เรามีเขา เขาคอย support อะไร เรามีอะไร support ดีกว่าทำงานคนเดียวอยู่แล้ว เหมือนที่คุณคิดว่า เออ เฮ้ย ฉันหาที่เรียน แถมที่เรียนนี้ยังมีเพื่อนๆในกลุ่มที่แบบแม่งโคตรดีอ่ะ ที่พูดตรงๆเลย อ่ะ ที่คุณเข้าไปสัมผัสคุณว่าดีไหมอ่ะ
ใช่เขาก็แบบเออตอบตอบแทนครูเลยนะ
ใช่ โอ้ สบายไป สบายไปหลายขุมเลย มีเวลามานั่งแพ็คของเลยอ่ะ
อืม
<laughs> อ่ะ ไม่กลัวละนะฮะ โอเคนะ
โอ้ไม่สิฉันเลยต้องบอกว่าไม่ควรคุณแล้วกับเกินเวลามาก
อ่า โอเค โอเค ก็นั่นแหละว่าสัมภาษณ์ไป ถ้าสัมภาษณ์ไปดีงั้นก็มีคนเรียนไง ก็วินวินเหมือนกัน ไม่มีอะไรหรอก อ่า โอเค ก็ไปนอนกันดีกว่า แยกย้ายพักผ่อนกันได้แล้ว แล้วก็ไปทำการบ้านนะครับ
การบ้านที่ต้องส่งเมื่อไหร่อ่ะ
แล้วแต่เลย แล้วแต่ความขยัน ถูกไหม
ได้ได้
อืม เดี๋ยวนะ ขอ stop คลิปก่อน โอเค stop